ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีแขกพิเศษมาครับ เขาจะมาตัดทรงทรงนี้ยังไม่ตัดเป็นทรง มันเป็นทรงยาวมาก เขาจะมาตัดเป็น skinhead รองทรงใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าครับ skinhead รองทรง
ทรงทรงทรงนี้หายากมาก
ทรงนี้หายากมาก skinhead รองทรงผมจะสวมด้วยฟันเบอร์สอง
เพราะว่าหา เพราะว่าทรงนี้หายาก
แล้วก็เปิดสวิตช์
ทำไมตัวเอง
ดูนะครับ อืม
ทรงหายากอัน
skinhead รองทรงนะครับ ผมก็จะตัดแบบนี้ คือเราเอารองทรงเบอร์สองแต่ว่าเราใช้ skinhead ตัด
จังไรมาเลย
นะ
กูทำไม
ครับ skinhead รองทรงครับ
มาปีหรอก
มีคนมาตัดหลายคนอยู่ครับ คนมาตัดหลายคนอยู่ แต่ว่าอันนี้จะเอา skinhead รองทรง ครับ
ลองตัวหลักใส่
ใช้เบอร์สองนะครับ เป็นตัวสวม เบอร์สองเบอร์สามเนี่ย กำลังดี ครับ ผมก็ตัดให้ดูอย่างนี้แหละครับ ใกล้ๆอย่างนี้แหละ
นางทำไมนะเฮ้ยเป็นคนทิ้งเหลือง
คนมานั่งรอตัดก็หลายคนนะครับเนี่ย ก็หลายคนอยู่ ครับ
ถ่ายตัวมา
โทรศัพท์กูโทรศัพท์กู
รับไปเลยครับรับไปเลย รับได้ไม่มีปัญหา
โหล
เออช่างตัดผมฟรีสไตล์ครับ
ฮัลโหล อะไรโน่อะไรโน่
มาตัดผมครับ
โทรหาไอ้เช อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวไปหา
ครับ
อามอยู่ไหนอามอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปหา
ตัดผมอยู่
ไอ้อามนะไอ้อามอยู่บ้าน
ครับ
มันอยู่มึงอยู่ไหน
กูอยู่บ้านสอนบาเบอร์
ร้านตัดผมครับ
ร้านตัดผม
ครับ
มาอย่างดี
ครับกำลังตัดผมอยู่ครับ บอกเขา
กูกำลังตัดผมอยู่
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผม ผมมันคัน ผมมันแตกปลาย ผมมันยากไร้ ผมมันคนกระจอก ผมมันคนบ้านนอก ผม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  ตัดผม
ผมมันบ้า
ครับตัดผม
ผมมันบ้าครับ
ตัดผมครับตัดผม
เลยหันเลยเหรอ
เขามันสาวไฮโซ ผมมันเด็กโปโลเล่นแต่ไฮโลโปปั่นบ้านนอกคอกนาขี้กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงน จะเล่นจะละพินแคนบ้านนาปราประเจ้านะคลุกเคล้าโคลนตมโถมมาทับถม ผมคนอีสาน ผมคนบ้านๆว่าสั้นจริงใจ
ผมเป็นคนไม่เอาถ่านครับผม
ตัดผม ครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ผมคนเลี้ยงควาย ผมคนเลี้ยงวัว คุณแม่บอกว่าจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกินหนี้สินพอตัว แม่คงจะกลัวไม่ชัวเงินทอง แม่คุณขอร้อง แม่คุณไม่ปลื้ม ต้องหยิบยืมเงินธกส.
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม
เออ
มันเจ็บจี๊ดจี๊ดนะถ้าคุณตัดผมโลกใบกลมกลม
เออ
มาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลา
เยอะ โยโย
ตัดผมครับตัดผม
โยโย
ตัดผมครับตัดผมตัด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 ผมครับตัดผม
โยโย
จบแล้วครับขอบคุณครับ อันนี้คือตัดผมทรง skinhead รองทรงนะครับ ตัดไปผมก็ผมก็ซีเรียสผมก็ร้องเพลงไปด้วยตัดไปด้วยใครจะว่ายังไงก็ช่างมันเพราะว่าผมเป็นคนบ้าอยู่แล้ว
ของแท้
ตกใจหมด
ผมบ้าอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวนะครับ
เฮ้ยจะเอาใจเดียว
ผมก็ตัดไปด้วยร้องเพลงไปด้วยอย่างเพลงเมื่อกี้นี้ก็มันก็น่าฟังดีนะครับ
อะไรเกม อะไร
จะเอาเป็นร็อกหรือจะเอาเป็นแรปหรือจะเอาเป็นสามช่าก็แล้วแต่คนฟังจะคิด
ฮะ
ให้ดนตรีผม
อย่ามาคุยเอาใหม่เอาใหม่
ครับ นี่แหละครับ
เอาอย่ามาฟัง
skinhead คือใช้เบอร์สองเลยครับเป็นตัวตัด
ตอนกันจอนหนังเด้อ
ครับผม
กันจอนน่ะ
กันจรให้ด้วย
โอ้มันพูดตรงๆเลยดิ
นี่ครับ skinhead
ไม่จริง
แล้วเขาก็ถอดเบอร์
ทำไมวะมึงทำไม
เบอร์สองออกปึ๊ก แล้วก็ปรับฟันลงต่ำสุด
ไม่ได้กินหูกูร้อน
แล้วก็ตัดเป็นรองทรงนะครับนี่
เออมึงงามฟังปิดหูไว้
อืม นี่ครับคนมาตัดคนมาตัดก็เยอะเลยรอคอยตัดอยู่
มีผมเนี่ยตัดคนเดียว
เก็บผ้าขึ้นด้วยนะครับ
มีผมตัดคนเดียว
เออครับมาเล่นมาเชียร์ครับ
เออเออแต่ตอนนี้กูเห็นเลย
นี่อะไร
เห็นด้วยเหรอ
ครับ อันนี้ผมก็ตัดให้ดูอย่างนี้เลยครับตัดแบบรองทรงนะครับเนี่ย
กูเทียกูไม่รู้เรื่อง
เนี่ย
กูหลอนที่ไพ่เลยอ่ะ
เนี่ยรองทรง
ตัดผม ตัดผมตัดตัดผม
ทำไมนะถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผม
พี่พี่แดงพี่แดงพี่แดง
ผมผม
พี่แดงพี่แดง
กองเชียร์ผมเยอะจังเลยนะครับ
พี่แดงพี่แดง
ครับอันนี้แหละครับสีแดงครับไม่ใช่สีเหลืองนะครับ สีแดงคือพรรคที่เรารักมาก
อันนี้ตีเลย นี่ครับลองทรงสเก็ตเอ็กโคตรร้อนเลย จริง
อืม
แต่กูว่า ลองทรงหลังใจ
เนี่ยครับเขาเรียกรองทรงครับเนี่ยตัดให้ดู
ลองทรงหลังใจ กินเฮดหลังใจเลยเออนี่แหละมึงอย่าจำจำรหัสเลย
ครับ skin อันนี้เขาเรียกส
หาเป็นไม่ตัดตรงที่มันแบบ
skinhead ทรงรองทรงครับ
มันก็อ่านทรงหลังเรียงรหัสแบบนี้หน่อย
มึงอยากแปะอีกไหมฮะ
ทรงนักเลงมันจะมีทรงจิ้งจกสองหางอ่ะ
ฮะมึงอยากโดนแปะอีกไหม
ครับต้องพูดเพราะๆอยู่ในสื่อครับมันออกไปแล้วมันคนอื่นเขาฟังแล้วมันก็ไม่เพราะ
ไปสกินบาย
ตัดผม ตัดผม
ถ้าเราไปพูดอะไรมากๆแล้วก็ออกสื่อสื่อเขาก็แป๊กเขาแป๊กเฟซบุ๊ก แม่เล่นต่อ
ตัดผม ผมตัดตัดผม ลองยืนว่า ลองยืนก่อนดู
นางก็มนไทย
อ่อนตัวใหญ่ป้าตรงกระปะ
ไม่มีตังค์ไม่อยากตังค์
ส่งกับปะ ตักปีตรงกระปะอัน
เออ
ตัง
ไม่เอาไม่เอา
นี่ครับเขาเรียก skinhead รองทรง ด้านหลังก็เป็นรองทรงอย่างนี้ครับ ดูให้มันสวยๆอย่างนี้เขาเรียกว่า
เรา
ข้างบนนี่เป็น skinhead นี่ นี่ดูนะครับ ให้ดูชัดๆเลยด้านหน้าด้านหลังเป็น skinhead แต่ด้านข้างเป็นรองทรง
ตรงนี้เป็นกูเองมันเวงเลยตรงนี้เลย
ครับ ครับนี่ดูนะครับให้ดูชัดๆเลยนี่รองทรง เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งให้
งามอยู่
ครับงามอยู่ครับนี่ ช่างอ้อนก็ทำให้ดีที่สุด ครับขอบคุณชาวเน็ตครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดี ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆ เหมือนทรงกัปปะทรง